Understand you soon, it won't be long.
คุณผิดกฎแล้วคุณเล่นอยู่ในเกมต่อไม่ได้ครับ ออกเกม
<laughs> ไม่ออกเลยเหรอ โอ้โห
ชักปลั๊กไปเดี๋ยวนี้ ไปเป็นคนดูซะดี
ลักกี้
ได้ไงอ่ะ
ลักกี้
ๆใครมันไปติด
ลักกี้ <coughs> ลักกี้ไอ้าย ทำไมไม่รู้จักแถบเจ็บ
เจ็บ
โอ้ยเจ็บไปดังหัวใจ อุ้ย
อุ้ย
ยังติดอีก
อ้า แถบกลางเองเหรอ
เสียงหล่นจากที่สูงด้วย
มีนะตรงนี้มีแถบนะอย่ามานะ
เดี๋ยว ดีแท็บก่อน อ่า เอาเราเป็นคนดูจะมาตีคนดูได้ไง เอาเราเป็นคนดู
มานี่มาทางนี้มาทางนี้
เราเป็นคนดู ทำไมทำกับคนดูแบบนี้
ปักไป ผิดกฎ ไม่ชักก็ต้องโดน
เดี๋ยวนะมีที่ของตกด้วย
ที่อยากจะอยู่ต่อก็เล่นต่อไปเถอะ แค่อย่ามองก็พอ มันท้าทายเกินไป
ตีของ ให้
เฮ้ย <coughs>
เครื่อง
อยู่ที่ใคร
อยู่นี่ เขากำลังจะมาโมลิ
แล้วไป
ไม่รู้หรอกว่าเด็กอยู่ไหนอะ
เดินหน้าสองเก้าเดินถอยหลังสามเก้า
<laughs> ไม่ไว้ใจ ถ้าเดาถูกล่ะเออ อ๋อไม่เห็นไม่เห็น
เป็นงูงูกัดขาขาดอะ <chuckles>
หาหาท่อไม่เกิดนี่หว่า
ยังยัง
ยังไม่เกิด
ทำไม ทำไม เดี๋ยวอ้อมไปบ้านใหญ่แล้วกัน
เขาก็ไปดักบ้านใหญ่
เฮ้ย เออว่ะไม่น่าบอกเลย
ลืมลืม
โอ้โห นี่มัน super genius ชัด
เขาเขาวางเขาวางเขาวางกับดักนี้นี่ไปทาง
ๆเขารู้เลยว่ากำลังมาช่วย
เออรู้เลย เอ้ย เหมือนวิ่งมา ขอเถอะอย่ามีแถบเลย บ้านเล็กเล่นไม่ได้เลยแถบเต็มเลย อุ๊ยอย่าบอกว่าแถวนี้ก็วางนะ มันตรงนี้มันเล่นยังไงเนี่ย อุ๊ย
ติด <chuckles>
วาบวาบปิงปิงปิง
รู้ได้ยังไงวะ
มันปิง เอ้ย ไม่ทัน ตรงนี้มีแถบไม่เอาเล่นไม่ได้ นั่นไม่ได้อะมาเล่นยังไงเนี่ย เหยียบแถบ
ฆาตกรบูลลี่อ่ะ <chuckles>
บูลลี่จัดแจนจูบจูบฆาตกรจูบ
ฆาตกรเหยียบท่อตัวเอง
รวม
อัน อันนี้เป็นมุกหรือตั้งใจ
มันเล่นด้วยกันได้แต่
ระวังต้อง
เล่น
ครับ
แต่บอกไว้ก่อนนะผมไม่ ไม่ อาจจะเห็นไม่ผมอ่อน มันจะพูดอะไรวะเนี่ย
<laughs> ผมว่าคุณเอกกำลังง่วงนอน
คงจะแบบว่า เออคนนี้ก็ง่วง
อาจจะไม่เห็น
แค่ว่า ใช่ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
<chuckles>
<laughs> มีแถบปะเนี่ย ไม่กล้าไปเลยอ่ะ
สปอยให้ไม่มี
น่าจะเร็วกว่านี้นะ
มีสปอยด้วย
ตุยเร็ว ตุยเร็ว เออว่ะ ไม่มีจริงว่ะ หลอน
ลืมไปฝามันมาวางไว้ตรงนี้หมดเลยนี่หว่า
เอาว่ะ เด็กโดนขัง
<chuckles> เขาวางกับดักไว้รอบหมดแล้ว
เกียมหาท่อ จะไปเร็ว
แต๊บ แถบ <chuckles> นั่นไง
เออว่ะ เอา เอาเกิด เอาท่อเกิดบ้านเล็กมานี่นะ เอา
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 <chuckles>
อะไรเครื่องเส้นมา